สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber และเกม Pokemon Mugiwara นะครับผมเอาละเกมนี้ครับผมนะก็ดำเนินทางมาถึง part ที่สองกันแล้วนะครับผมตอนนี้เรามี Pokemon ดังต่อไปนี้นะฮะลูฟี่ไม่ได้สู้เองเนาะ <laughs> ก็ตัวนี้ตัวเดียวนะครับผมเอาละไปกับโคบี้ครับ ปึ๊บน่าจะขึ้นทางนี้แหละ เออหือ เฮ้ย นั่นใครอ่ะนั่นมันเอ่ออะไรนะคาบิกอนอย่างนั้นเหรอ ขอโทษนะ เฮ้ยอ่ะคนนั้นคือท่านคอนเหล็กอาวีด้า โอ้มันแย่จริงๆเลยพวกเขาจะเขาจะฆ่าพวกเรา โอ้ดีเลยนะเป็นโจรสลัดอย่างนั้นเหรอฉันต้องการจะจับเธอ เกเป็นใครเนี่ยบอกว่าจะจับฉัน นะแล้วโคบี้ล่ะ คิดจะหนีหรือจะรอดเหรอ ดังนั้นฉันจึงจะจ้างโจรสลัด อ่าอย่างโรโดอาโซโลมาจัดการฉันอย่างนั้นเหรอ แม้ว่าจะดูอย่างใกล้ชิดแต่ก็ดูเหมือนว่าไม่เหมือนอย่างที่อธิบายเอาไว้เลย ดูเหมือนว่าจะไม่สำคัญ อ่าหลังจากนี้โคบี้ ไม่ใช่หลังจากนี้ดิ before นะครับผมก่อนจะตาย นะบอกฉันทีโคบี้สิ่งที่สวยงามสุดนั่นคืออะไร ใครสวยงามที่สุดในท้องทะเลแห่งนี้ ท่านอาบิดาอย่าไม่ต้องสงสัยเลยเป็นแม่มดที่น่าเกลียดและโหดร้ายที่สุดนั่นเอง นะไม่มีใครที่ร้ายที่สุดในโลกมากกว่านี้แล้ว ฮ่าฮ่านะ โคบี้พูดถูก อย่าเสียใจที่ต่อสู้เพื่อความฝันของนาย ไอเด็กสารเลวเนรคุณ นะมาหาฉันถ้าแกกล้าสิ อืม ไปกันเถอะโคบี้ไว้ใจฉัน ไหนไหนตกใจตกใจ ชืบชืบทีละคน เอาละ ฉันจะหวังว่าเห็นความตายของแก Let's battle versus เอาละครับลูกน้องนะฮะผมคาราเต้ช็อปดอกเดียวรู้คาราเต้ช็อปนั่นแหละมา ใช้ท่าในส่วนของ Quick Attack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  เรียบร้อย ไป เอาละครับผม Quick Attack Quick Attack เรียบร้อยอาบิด้าที่เหลือก็ตาเธอแล้วล่ะ มา อ่าเขาบอกว่าจงยินดีนะที่ต่อสู้ คนที่งดงามที่สุดในท้องทะเลอย่างกับฉัน โอเค มาครับ Let's battle versus โจรสลัดอัลบีดา นะครับ ส่งมิวแทงมา ไปเลย ไอ้ไอ้เจ้าน้องก่อนพี่เป็นคาบิกอน Karate Chop เป็น critical hit เอาละครับริโอตรุนะครับผม Quick Attack Karate Chop Counter ครับ ชิปหายแล้วครับ มันสะท้อนกลับมาแรงมากครับ เคาน์เตอร์เนี่ยเป็นท่าที่ออกทีหลังนะครับผมแต่ว่ามันจะออกมาแรงมาก มา save ก่อน ไปต่อครับ Karate Chop ครับผม Karate Chop ครับ Karate Chop ครับเต้ Chop ครับผมเต้เอ็กเซนไฟไหม้ไฟไฟเยอร์ครับโอเคไปครับเรียบร้อย ริโอรุนะครับผม Karate Chop ครับเคาน์เตอร์ครับผม Karate Chop ได้อยู่ครับ Karate Chop ครับ Iron Defense ครับผม Karate Chop ครับ Bite ครับ Karate Chop ครับผม Potion ครับ Karate Chop ครับเต้ Chop ครับ Full Restore Karate Chop ครับผมเรียบร้อย เฮ้ย It just can be เป็นไปบ่ได้ คุณได้ ที เอ็ม ยี่สิบสามจากอาบิดา โอเค ชื่อว่า Iron Tail ครับผม อ่ะ หาวแกกล้าดียังไงเออไอ้เจ้าสารเลว ที่จะที่ชนะฉัน Karate Chop ถึงว่าเรียบร้อย เป็นไงเป็นไงหมัดปืนยางยืด หนีสิหนีสิ เรียบร้อย โคบี้เราจะค้นหาเรือ แล้วก็จะเดินทาง ไปที่อ่าอะไรเนี่ย มาเรือเรือเบสอ๋อโอเค อ่าลูฟี่บอกว่า คำคำนี้นะฮะผมคือ ฐานทัพเรืออ่าฐานทัพเรือที่ใกล้ที่สุดกันเถอะ เพราะโคบี้อยากจะเป็นทหารเรือนะครับผมโอเค คุณบ้าไปแล้วพวกเขาจะขังเราไว้ทันทีนะ แต่ฉันมีแผน อืม ฉันรู้สึกแย่มากๆเลย แต่ฉันมีแผนนะ ฉันมีแผนจริงๆนะเชื่อสิ อ่าเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยโคบี้โผล่ได้มาจากไหนวะ มาครับ ดอครับผมขอฮิวหน่อยนะ จืด นี่ไง อันนี้โจรสลัดเขาบอกว่านะครับผม ดูเหมือนว่าโคบี้จะนำเหยื่อขาดมาถึงที่นี่แล้ว Let's battle versus ลูกเรือโจรสลัด คาราเต้ช็อป เต้ช็อป Quick Attack Quick Attack เราเรียนท่าระลิกนะครับผม เอ่อ Quick Attack หกสิบ Tackle ห้าสิบ ผมจะใช้ท่าลิกแทนท่า Tackle นะ โอเค ดอมาแล้วครับผม ดอบอกว่าไข่มุกนั้นจะเป็นรางวัลให้ ให้กับเรา อ้าว ไข่ ไข่มุกเป็นรางวัลให้ อ้าว ไปได้แล้วเหรอ ฮะ อะไรอะ เอาเกมค้างเฉย เอาเวน เอาได้ละ อ่า อะไรเนี่ย ฉันเชื่อว่าไข่มุกนั้นเป็นของเธอนะ ขอบคุณนะ เออ แล้วก็อะไรอ่ะ recovering นะแพน อ่า recovering มาเที่ยว เขาบอกว่าขอบคุณสำหรับการเอามาคืนนะ มันสำคัญสำหรับฉันมากเลย โอเคครับ อันนี้เป็นพ่อของฉันนะครับผม แล้วฉันก็จะให้เธอ ได้ Pokemon ตัวที่สองนะครับผม กูจะเอา ชื่อให้มัน มันไม่ครับผม โอเค ฉันจะค้นหา นะ ว่ามันจะถูกทิ้งร้างไว้ในกระท่อมหลังหนึ่ง ที่เรือจะถูกออกไป ถูกโจมตีแต่เก็บเอาไว้ ผมนี่เป็นเรื่องของดอนะครับผม โอเคครับ ระวังตัวด้วยล่ะ โอเค ก้าวร้าวไปเล็กน้อย เออ ขอบคุณนะ หวังว่าจะดูแลตัวเองอย่างดี ไปละ ตรงนี้เมื่อกี้มันติดใช่ไหม เอา ว่างเปล่า อ้าว อืด เอาโคบี้มาแล้ว โคบี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เอ่อ ไปทางไหนต่อเนี่ย เฮ้ย item potion ครับ เฮ้ย เจอแล้วป่ะ The pay my feel it need defended นะครับผม แปลว่า อ่า การจ่ายค่าธรรมเนียมของฉันจะต้อง อ่า ตอบสนองความต้องการของเขาอย่างเป็นคุณธรรม งงไหม ไม่งง เออ ผมก็งง ไปครับ หมัดปืนยางยืด เออ ไป Quick Attack ครับรัวๆครับ ท่านี้แหละสำคัญสำหรับเรา โอเค อาบีด้า ไปครับ potion ขวดหนึ่งฮะ เฮ้ย เขาขายของให้เราด้วย ซื้อสิบลูกแถมหนึ่งลูกเปล่า ไม่แถม กี้โกง โอเค อย่าชุบไปซื้อนะครับผม สวัสดีครับ เอา โอเคครับ อุ้ย save save ติด bug ติด bug บ่อยมากครับ แน่ติด bug ครับผม ต้องเข้าไปหน้านี้แล้วถึงจะออกมาได้ครับ มาครับ อ่า Quick Attack ครับผม Quick Attack ครับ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  อือหือ อ๋อ นี่เลย เราเรียนท่าใหม่ครับ เดี๋ยวลองดูว่ามี skill อะไรให้เรียนบ้างครับผม คามาย Hyper Beam เออ Iron Tail เรียนไม่ได้ครับผม Hyper Beam อะ ถ้า Iron Tail เรียนได้ครับผม ผมต้องต้องแทนรีไซเคิลแล้วล่ะครับ โอเค แล้วก็ Iron Tail ให้กับตัวนี้ได้ น้องใหม่ของเรา โอเค เรียนไม่ได้แล้วครับ เอา ติดอะไรปะเนี่ย มา Quick Attack ครับ Quick Attack ต้องเติมเรื่องก่อนไหมเนี่ย อ้าว ตายแล้ว Iron Tail <laughs> เรียบร้อย ตายห่าครับ อันนี้มันทางข้างใต้เรือนี่ ใช่ไหม เอาโคบี้ เดี๋ยว save ก่อนนะ ทางนี้เราไปไม่ได้แล้วใช่ไหม เราจะออกออกจากเรือยังไงวะเนี่ย เอาโคบี้ <laughs> มานี่เลย มาเมื่อกี้โดนอัดสน่วมเลย Quick Attack ครับผม Quick Attack ครับ Attack ครับ Quick Attack ครับผม Quick Attack ครับ Karate Chop ครับผม เรียบร้อย อืม มัน bug ไอโคบี้ สวัสดีครับ ปึ๊บ มัน bug โคบี้เออ พวกนี้เราสู้แล้วใช่ไหม อ๋อ มัน bug โคบี้นี่เองฮะ โคบี้เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็หายอ่ะ อ่า ปึ๊บ ว่างเปล่า ที่นี่ไม่ใช่ทางออกงั้นเหรอ เดี๋ยวบอกว่ามันจบแล้วนะ อย่าบอกว่ามันจบแค่นี้นะ <laughs> ฮะ แค่นี้เหรอ มันก็เกินไปเออ เดี๋ยวก่อนจะไปไม่ถึงไหนเลย เอ๊ะ เกมมันจบแล้วงั้นเหรอ แล้วเอาบอลไปจับใครอ่ะ <laughs> แล้วบอลบอลไปจับใครอ่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่ทางออกซะด้วย อ๋อ เออ อันนี้ก็ออกไม่ได้ อ้าว จบแล้วแล้วมั้ง เจอคลิปหน้าครับผมวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ